จากกรณีที่รัศมีแขฟ้องไฮโซแชมป์ในข้อหาทำร้ายร่างกายเกิดเหตุในสถานบันเทิงเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาจนเป็นข่าวใหญ่โต หลายคนก็ให้ความสนใจในประเด็นนี้เป็นอย่างมาก ล่าสุดวันนี้ทางด้านไฮโซแชมป์ได้โพสต์คำขอโทษผ่านอินสตาแกรมโดยมีใจความว่าในกรณีที่ผมใช้แก้วปาไปถูกหน้าคุณรัศมีแขที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ต่อมาคุณรัศมีแขได้ยื่นฟ้องผมต่อศาลแขวงพัทยาเป็นคดีอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจนั้น ผมและคุณรัศมีแขได้ทำความเข้าใจกันด้วยดี แล้วผมขอแสดงความรับผิดชอบ และขอโทษคุณรัศมีแขต่อหน้าศาลและต่อสังคมในที่นี้อีกครั้งหนึ่ง และขอแสดงความเสียใจในการกระทำนั้น จึงขอแสดงความรับผิดชอบในการกระทำและขอโพสต์ข้อความนี้เพื่อแสดงความขอโทษอีกครั้งต่อคุณรัศมีแขหลังจากที่ไฮโซแชมป์โพสต์ข้อความนี้ลงไปใน ไอ จี นะคะ บอกเลยว่ามีแฟนคลับมาแสดงความคิดเห็นเยอะกันมากๆนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็บอกว่าไฮโซแชมป์นั้นแมนมากๆนะคะ